สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Today New Oil นะคะ วันนี้จะมาถามเพื่อนๆว่าลูกนี้มันคือลูกอะไรนะคะ คือไม่รู้จักเลยค่ะ ลูกนี้มันคือลูกอะไรเดี๋ยว เอานี่ แล้วเดี๋ยวเขาสุกนะ สีเขาจะเป็นสีแดงนะคะ เนี่ยตามต้นแบบนี้ใครรู้มั่งมันคือลูกอะไรแล้วมันกินได้ไหม แต่ลองเทสดูแล้วนะคะ มันจะรสฝาด มันจะมีรสฝาดฝาดค่ะ เนี่ย คือ คือเต็มต้นเลยค่ะ อยากรู้มากเลยว่ามันเป็นลูกอะไรแล้วมันกินได้ไหมอ่ะเนี่ย เต็มต้นเลยค่ะ คือสวยมากอ่ะ สวยแต่กินไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยกล้องไม่ซูมเออ ซูมละ เนี่ยเห็นไหมคะ คือเราไม่รู้ว่าเป็นลูกอะไร เดี๋ยวดูให้ดูใต้ต้นนะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยมันออกตามใต้ต้นก็มีนะเห็นไหม เยอะมากเลยค่ะ เยอะมาก ลูกอะไรเอ่ย ใครรู้มั่ง ใครรู้มั่งคะ กรุณาบอกทีนะคะ บอก Today New Oil ด้วยจะได้มาเก็บกิน คือ คือเยอะมากเลยค่ะ แต่ต้นนี้รู้ เพราะว่ามันเป็นอะไรนี่รู้ คือหม่อนเนอะมีมดแดงด้วย มดแดงด้วย เนี่ย อันนี้คือหม่อนนะคะ ใช่ไหม อันนี้หม่อน อันนี้กินได้ อันนี้รู้ อันนี้เก็บกินก่อน โอ้ยตกแล้ว เอาตกอีก ต้นหม่อน เยอะเลยค่ะ หม่อน เอาไปเก็บไปกินดีกว่า ไม่มีใครเก็บหรอก เนี่ย ไม่มีใครกินเลยนะคะ มัน มันอยู่ข้างทางนะคะ หม่อนเนี่ย อยู่ข้างทาง แต่อยากรู้ว่า ต้นนี้แหละ มันคือลูกอะไร งงมาก แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ใครรู้กรุณาบอกด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ